เฮ็ดหยังแหน่อยู่ในสวนเกษตรนี่ครับ
ปลูกบักพร้าวปลูกกันหมาก
ปลูกบักพร้าวปลูกหมาก
เออ ปลูกกล้วยไว้ซะติ
ปลูกกล้วย
แม่นเลี้ยงงัวนำตั่ว
ปลูก
<chuckles>
เลี้ยงงัวใส่พร้อม
แม่น
พ่อได้เลาะเบื้องหน้า
เออ
นี่แหละเบื้องความอุดมสมบูรณ์ พี่น้องพื้นที่แปดไร่เนี่ย
แม่น
จ้าง
ลงทุนนี่มันสิตั้งแต่ต้นไม้ต้นนี้มันสิเข้า โอ้ เกือบพอสองแสนพู้นเด้อ
แต่การลงทุนแต่ครั้งแรก
แม่นเบิดทั้งอันนี้ล่ะ
ลงทุนเบิดแต่ครั้งแรกมันก็อยู่ได้โดน
อืม มันก็ได้อยู่จั่งซี้ล่ะ
มื้อนี้สิพาพี่น้อง มาเยี่ยมเยียนเบิงสวน เกษตร ผสมผสานครับ เฮ็ดหลายอย่างโดยเฉพาะ เรื่องการรักษาอยู่นี่บ่แม่นหยังปลาบักพร้าวเดี๋ยวเรามาสอบถามคุณแม่เบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่นะครับ สวัสดีครับ คุณแม่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแม่ ซื้อหยังเนาะครับผม
<coughs> คือสมัยตาลหอม
ซื้อสมัยแม่แม่แม่ใหญ่ไหม
แม่เออ <chuckles>
แม่ไหม
แม่น <chuckles>
แม่ไหมอยู่บ้านไหนครับ
ป่าหวาย
อยู่บ้านป่าหวาย
ตำบลป่าโมง
ตำบลป่าม่วง
อำเภอเดชเรานี่ล่ะ
อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องอยู่บ่ไกลบ่ไกลพอไกลบินตกพอได้มายามเพิ่น
อืม
เฮ็ดหยังแหน่อยู่ในสวนเกษตรนี่ครับ
ปลูกบักพร้าวปลูกกันหมาก
ปลูกบักพร้าวปลูกหมาก
เออ ปลูกกล้วยไว้ซะติ
ปลูกกล้วย
แม่นเลี้ยงงัวนำตั่ว
ปลูก
<chuckles>
เลี้ยงงัวใส่พร้อม
แม่น
พ่อได้เลาะเบื้องหน้า
เออ
ทีนี้ตะกี้พื้นที่หมองนี้เป็นเป็นอิหยังนี่ครับเฮ็ดเฮ็ดหยัง
เฮ็ด อั่น นา เฮ็ดนา
เฮ็ดนา
แม่น
พื้นที่จักไรครับคุณแม่ครับ
นามันมีสิบสามไร่ มาเฮ็ด อั่น สวนบักพร้าวนี่แปดไร่
นามีอยู่สิบสามไร่
แม่น
เอาไว้ปลูกข้าวเครื่องหนึ่งมาเฮ็ดสวน
แม่นก็ปลูกข้าว เฮ็ดสวนแปดไร่
แปด เฮ็ดสวนแปดไร่
แม่น
ปลูกมาได้จักปีแล้วครับบักพร้าวเนี่ย
สองปีกว่าล่ะ สองปีครึ่งล่ะ
สองปีครึ่งนี่เป็นหน่วยแล้ว
แม่น กำลัง อั่น ออก
โอ้บักพร้าวนี่ก็งามหลายงัวก็งาม เลี้ยงงัวไปพร้อม
เออ พอได้ฝุ่นได้ปุ๋ยมัน
อยู่ในคลองนี่
ปลาปลา
เลี้ยงปลาอยู่บ่ครับ
ปลานิล ปลานิล ปลาข่อ
ปลานิ่นปลาคอ
แม่น ปล่อยเป็นธรรมชาติละเอียว บ่ได้เกลี่ยมันดอก
ที่แรกคือจังไดครับคุณแม่ครับจังไดไม่ เอานั่นหน้ามาเฮ็ดเป็น
อืม
สวน
เฮ็ดนาเราก็เฮ็ดแล้วมันก็พอแต่ได้อันนี้มันก็บ่ได้อันนี้นะ ก็เลยเฮ็ด บัดนี้ไปเบิ่ง
ก็เลยเฮ็ดไปหลายๆอย่างเบิ่ง
เออ เฮ็ดไปหลายหลายอย่างเบิ่งห่ามันได้อันนี้ ตื่มกันไปว่าซั้น
คันเฮ็ดนาก็ได้แต่ข้าว
แม่น พอแต่ได้แต่กิน
ได้แต่กิน
อืม
อันนี้ได้กินฮอดบักพร้าว
อยู่นี่เราก็ได้กินได้ขายไปนำแหน่ <chuckles>
จักหน่อยก็ได้เก็บบักพร้าวสุกมาบายข้าว
<chuckles> จั่งว่านั่นติล่ะ <chuckles>
โอ้ยงัวก็งามงามงัวคุณแม่ก็ได้
เออ งัวก็พอได้ฝุ่นมัน
ว่ามีอยู่จักโตครับเนี่ย
มีอยู่สี่ตัว
เริ่มต้นเราเลี้ยงมาจักโต
อย่างต้นซื้อมาแม่ลูกมัน
ถึงมาแม่ลูกมัน
แม่นก็มาได้อยู่นี่นำก็
ก็ขยายมา
แม่น
ออกแม่แพร่พันธุ์มาเรื่อยๆ
อืมออกมาผัดได้มีแต่ลูกตัวแม่เบิด
โอ้ บ่แม่นถือลอตเตอรี่บ่แม่นถือหวย
<laughs>
ออกมามีแต่ตัวแม่
เออ
เลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติเลยตัวนี้
แม่น
ปล่อยให้เลี้ยงหญ้าอยู่นี่
ปล่อยให้เล็มหญ้าในสวนดอกพร้าวนี่ล่ะ
พอได้เบิ่งสวนมะพร้าวไปนำ
เออพอได้จับไปบายไปนำ
มันนี่ปล่อยปลาหลายปานใดนี่
หวยปล่อยปลาแต่กี่หลายอยู่เด้ เมื่อปีนี้บ่ได้เอาดูกมันขึ้นขายเลย
โอ้ธรรมดาขายลูกขาย
แม่น
ขยายพันธุ์มานำบ่ครับ
แต่กี้ได้ขายยาพันธุ์มัน ปีนี้บ่ได้เอาเลย
อืม โอ้จำพ่อผมสังเกตเห็นลูกปลานิ่นหลายมันยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับอยู่ว่าแต่ยัง
ฮะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง กินแต่ยอดกล้วยแล้วบาดนี้
นั่นลักกินกล้วยแล้วทั้งนั้น
อืม ว่าทำไมเนี่ย
บ่ บ่ได้กินแต่คนแต่ได้กินฮอดงัว
งัวก็กิน <laughs> เออ
งัวก็กินกล้วยคือกันตัวนี้ มีฮอดบักฮุงบักพริกผักพายมีเบิดหน่อย
พอได้กิน <laughs> หันดูกเต่าออกมามันก็เอาเมียไปทอดขาย
โอ้
ก็ไปส่งเขาแหน่ หวีละยี่สิบบาท
เฝ้าสวนอยู่นี่สองเท่า
แม่น
สองเท่าตายาย
เออ
อยู่แบบนี้รู้สึกจังใดครับมีความสุขดีบ่
มันก็สำบายตัวล่ะ
สำบายบ่
แม่นก็ไคแหน่
ก็
คันเราอั่นบ่เฮ็ดหยังซะเลยคือจั่งมันเจ็บมันปวดนี่เราเฮ็ดแล้วมันก็คือจั่งมันพออยู่พออันหยังไป
โอ้ มันบ่สวงว่าซั่นเถาะ
แม่น
คันเฮ็ดแนวนี้มันก็ มีความสุข
เออ
แต่ดูแลให้ดูแลหน้าไปนำ
แม่นอยู่กับงัวกับควายเรานี่ล่ะ
อยู่กับงัวกับควาย ก็ย่างซ่อมเมืองต้นมะพร้าวไปนำเด้อเนาะ ไล่งัวไปก็ได้
<laughs> เออ
อากาศก็ร่มรื่นดี
แม่น
ก็เป็นผมนี่นอนเว้นแล้วได้เนี่ย ฮ้อนแดดแล้วนอนเว้นแล้วเข้าห่มแล้ว
บ่ว่าเดี๋ยว <laughs> จักสิไปเฮ็ดอิหยังนี่แหล้วป่านนี้แล้ว
<laughs> อัน
เฮ็ดจั่งซี้ติ
ครับ เริ่มแรกเดิมที่เราได้แนวคิดมาแต่ไสมา เฮ็ดสวน
ฮ้วย อั่น แต่กี้บ่ลูกว่า อั่น แม่ลองเราลองปลูกก็แม่นหยังเฮ็ดนาเราก็เฮ็ดมาโดนแล้ว เราลองแม่มันปลูกต้นไม้ลองเบิ่งเป็นหยังเพิ่นว่า แต่ว่าโอ้ยแม่เฒ่าปานสิไหวบ่ว่าซั้นดอก ไหวหมู่ข้าหนูสิมาเฮ็ดช่วยดอกเพิ่นว่า แต่ว่าก็เลยเฮ็ด หาเฮ็ดก็เฮ็ดว่า ก็เลยพากันลองเบิ่ง ปีสองปี
เฮ็ด
ปีหนึ่งนั่นว่าแม่นอั่นเหลียวเห็นมีแต่ก้อนขี้ดิน <laughs> บ่ดีใจบ่แม่น จนว่าโอ้ลูกเอ้ยบ่แม่นสิพานาแม่ถิ้มซะบ่หวานว่าซั้นดอก
<laughs> บ่แม่นมาหาตัวกันบ่ว่าติ
เออโอ้ยมันตั๋วแม่เล่นมันเนาะบาดนี้ เพิ่นก็หาทำงานพอได้ส่งมาเซ็น อั่น ใช้ต่อนี่ล่ะ เอามาซื้อพันธุ์ซื้อหยังให้แม่นเบิดนั่นล่ะ
ปีแรกจนใจออก
ใจออกนั่นแหล้ว <laughs> อันเดียวเห็นแต่ขี้ดิน
เห็นแต่ขี้ดินไงคนคน
<laughs> เออ ต้นพร้าวก็บ่มีมีบ่มีนี่
บักพร้าวนี่ปลูกจักต้นครับเนี่ย
ฮ้วย ร้อยสามสิบกว่าต้น
ไปได้รูปแบบว่าได้ใส่ปลูกบักพร้าวมีแนวคิดจังไดคือได้ปลูก
ดูกันเห็นอยู่พัทยาพู้นแหล้ว อยู่ อั่น กรุงเทพพู้นติ
เห็นบักพร้าวเขาหลาย
แม่น เห็นบักพร้าวเพิ่นก็เคย เพิ่นไปหากินนำตามห้องอาหารนั่นนะ ไปเบิ่งเห็นหมู่เฮ็ด เพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดนาเราเป็นหยังล่ะแม่ว่าซั้น ก็เลยเอามาลองเบิ่ง
อ๋อ
แม่นบ่อนเขาก็ขายน้ำขายหยังปั่นบักพร้าวอยู่แล้ว
เขาก็ได้ขายผลิตภัณฑ์มันอยู่เรื่อยอยู่
แม่น เออ บ้านกล้วยเพิ่นก็เอาลงไปทอดหลายเที่ยแล้วเดะ
อ๋อ
เอาส่งไปพร้อม ซุมื้อส่งนำรถไฟ
เอา ครับเอาอันนี้เอากล้วยอยู่สวนเจ้าของนี่ล่ะไปทอดขาย
แม่น
บ่ได้ไปซื้อเขา
เออ
บ่ได้ลงทุนหยังหลายลงทุนแต่เที่ยเดียว่
แม น เราลงทุนแต่น้ำมันกับน้ำตาลแหน่เล็กน้อย
อ๋อ
กล้วยเราก็เดี๋ยวมันก็แพงเดะ หวีละ ไปซื้ออยู่พู้นว่าสิหวีละสี่สิบแม่เดียว
ป้าดเพิ่นเพิ่นเฮ็ดขายอยู่ไสครับเนี่ย
เพิ่นขายอยู่ตลาดน้ำอยุธยา
ตลาดน้ำอยุธยา
แม่น เดี๋ยวนี้เพิ่นก็อยู่ที่ไปนิคมไฮเทค อยู่โรงงาน
เก็บส่งไปทางไหนก็
ก็ส่งนำรถไฟ
ส่งทางรถไฟ
อืม ใส่กระสอบไปก็เอาฝากรถไฟไป
นำบ้านเฮามีคนมาถามซื้อบ่ซื้อกล้วยซื้อหยัง
โอ้ มาอยู่ซื้ออยู่ เอาไปส่งตลาดนาส่วงก็เอาไป เขาก็ให้หวีละซาวบาท
หวีละยี่สิบบาท
แม่น
ห่วย
หวีนั่น
เครือหนึ่งก็ได้หลายบาทอยู่ติกะซั่น
ได้หลายเติบอยู่
โอ้ปลูกไว้ก็ดีคือกันเนาะแม่เนาะ
อืม บ่ได้เป็นอันนี้กัน
ปลูกไว้ก็พอได้
พอได้ค่าหัวอาหารปลาแต่กี้
กินได้อยาก อืมพอได้ซื้อแป้งนัว
อืม
โอ้ลมลื่นแฮงเย็น
แต่กี้ปลูกบัก อั่น แต่บักพร้าวน้อยน้อยก็เรื่องเอาบักโมบักแตงตัวมาปลูกนำ
อืม
บักโมก็เซาปลูกมานี่ปีนี้บ่ปลูก
ครับ
ถ้ามันต้นใหญ่แล้วมันงำมันบ่งาม เห็นบ่ลองปลูกเบิ่งทางใต้บ่งามเลย
มันงำ
จั่งว่าเซา มันงำต้นไม้มันงำแล้วมันบ่เป็นหน่วย
อ๋อ
จั่งว่าเซา
ต้นไม้มันงำแล้วมันมันบ่ขยาย
อืม แม่น แต่กี้เราบักโมก็ปลูกสามสี่แปลงก็ได้ออกเทื่อละรถอยู่เดะล่ะ
ทางนี้ก็มีบักหมากบักหมากนี่เป็นบักหมากหยังคุณแม่
หมากเตี้ย
หมากเตี้ย
แม่น
เอาหน่วยมันบ่
อั่น สั่งเขามาตั่วต้นละบาทเดะนี่
ต้นละบาท
แม่น
ปลูกไว้ถ้าขายหน่วยมันบ่ครับ
ว่าจั่งซั้นล่ะ <laughs> เออบ่
บอกว่าแต่ไว้ตะเคียวเอง
<laughs> ไปเกี่ยวจั่งใดแต่อยู่เรือนสองต้นนึงบ่นี่ <laughs>
บักหมากทั้งนั้นก็จะมีหยังแหน่มีข่ามีตะไคร้
มีข่า ข่าแดง
ข่าแดง
เออ
ข่าเกษตรแดงใหญ่
แม่น มีข่ามีบักม่วงหั้นล่ะ
บักม่วง
แม่น
ปลูกไว้มีแต่แนวได้กิน
อืม บักหุ่ง
หมักอิหยังทั้งนี้ก็อุ้มยังไงนี่
โอ้ มะขะทุก มะขะทกโลก
หมักกระทกลก
แม่น
หรือว่าบักสาวรสนั่นเอง
เออ สับปะรดนั่นล่ะนั่นก็แม่น
บางอันผม ผมร้อยกินละสองสามหน่วยแล้ว
พู้นเด้หน่วยมันต้นจั่งอยากหวานอยู่
อืม
เพียมัน อยู่นำบักหุ่ง
แซ่บดีอยู่
อืม นำบักหุ่งนั่น
เริ่มต้นลงทุนไปหลายปันไดไม่ให้ทำเนี่ย
ฮ้วย ลงทุนบ่แม่นสิเป็นแสนอยู่บ่ลูก
พื้นที่แปดไร่เนี่ย
แม่น
จ้าง
ลงทุนนี่มันสิตั้งแต่ต้นไม้ต้นนี้มันสิเข้า โอ้ เกือบพอสองแสนพู้นเด้อ แต่ลงมานี่
แต่ว่าลงทุนแต่
ตั้งจกนี่ล่ะ แต่จกสานี่มันก็
อ๋อครับ
ยังอยู่เงินแสนหนึ่งมันสิยังอยู่จักบาทนี่ <laughs>
อันนี้ก็ให้เขามาโจกบ่ครับ
แม่นเขาจกคลอง
ให้รถเขามาโจกให้
อืม คลองบ้านเราก็ปล่อยน้ำเสียงโซลาร์เซลล์ลงมาใส่
โอ้โซลาร์เซลล์พร้อม
แม่น
แต่การลงทุนแต่ครั้งแรก
แม่นเบิดทั้งอันนี้ล่ะ
ลงทุนเบิดแต่ครั้งแรกมันก็อยู่ได้โดน
อืม มันก็ได้อยู่จั่งซี้ล่ะไปทนเรื่อย
ห่วยง่วงไปทางใดแล้วมันลอยลงปลาเขาแล้วบ่
เขา เขานาของก็กิน
ถ้าแม่แล้ว ย่างลัดง่วงกลับไปกลับมาอยู่ผมก็เลยมาเบิ่งก่อนมาสอเราเบิ่งก่อนนะว่าซั่นดอก มันนี่บักพร้าวนี่ก็โอ้ แต่การคัก ทักลักอยู่นี่ก็สิเป็นบักพร้าวกับกล้วยเนาะครับ
แม่น กล้วย พร้าว หมากกำลัง
มากับกำลัง
เออ กระท่อมก็สิบกว่าต้นนี่ล่ะ
อืม
ก็ได้อันนี้ให้เขาอยู่เทื่อละมื้อละซาวอยู่เดะล่ะ เที่ยสี่ซาวห้าสิบอยู่ทุกมื้อ
บักม่วงปีนี้ออกหน่วยแล้วบ่แม่
ออกจ้ะ
ต้นน้อยๆนี่บ่
แม่น
ห่วยต้นน้อยๆก็ได้กินหน่วยไว้แต่
อืม ได้กินแล้ว
นี่แหละเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ พี่น้อง ครับคุณแม่ครับวันนี้ผมรบกวนซ้ำนี่ละ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นอยากน้ำงัวอยู่
<laughs> ยากนำหัว
โอกาสหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวจังสิแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวอีก เอาละครับพี่น้องครับวันนี้ขอบคุณหลายๆที่เขามา เบิ่งการเฮ็ดเกษตรของคุณแม่สมัยอยู่บ้าน
ปลาหวาย
ป่าหวาย
แม่น ตำบล
ตำบลป่าโมง อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนอยู่ดีมีแห้งครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
จ้ะ